สวัสดีครับ ผมจีฮะเจอแล้วช่อง Just Toy ครับ ช่องที่ชื่นชอบการเก็บสะสมฟิกเกอร์โมเดล One Piece Scale WCF ครับ คลิปนี้ฮะก็จะมารีวิวโมเดลอีกแล้วครับผมจะเป็นกล่องไหนยังไงไปดูเลยครับ คลิปนี้มารีวิว ที วี สองหกแปด ล็อต Japan นะครับผม นี่สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Just Toy ด้วยนะครับ เอาละครับไปดูเลย กล่องนี้นะครับก็มีอยู่ หก ชิ้นนะครับ เป็นตัวโมเดล สี่ ชิ้นละ แล้วก็เสาหนึ่งฐานหนึ่งครับ อันดับแรกผมขอประกอบตัวโมเดลกันก่อนนะครับ เนื่องจากเขามีหลายอันนะครับ นี่เห็นไหม แล้วก็แขนของเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะเพื่อนๆ มันก็ต้องเสียบยากหน่อย นี่นะปึ๊บ อีกอันนึงก็จะเป็นทางนี้ ชึบ อ่ะ เรียบร้อย เดี๋ยวไปดูหน้าตาของเขาครับ เหมือนแจ็คสเปโร่เหมือนกันนะ ดูดูไป ที่คาดผมนะครับ สกรีนออกมาได้ดี ดูตา เป็นไง หนวด เขาใส่ตุ้มหูด้วย เหมือนแจ็คสเปโร่มาก ถักอันนี้ด้วย dreadlock นะครับ ด้านหลังนะครับ นี่สัญลักษณ์ แล้วก็ทีเด็ดของเขาจะเป็นอาวุธของเขานะครับ ที่เหมือนลูกตุ้ม แล้วก็มีเหมือนมีชีวิตนะ เหมือนแบบ ยังไงอะ เนี่ย โอเค พูดง่ายเหมือนแจ็คสเปโร่เลยอะ ตาปั๊มอยู่ใต้ผ้าคลุมครับ แก๊งนี้ส่วนใหญ่ถ้ามีผ้าคลุมก็จะอยู่ใต้ผ้าคลุมกันหมดแหละ อ่า โอเค ต่อไปครับ ก็เป็นเสาแล้วนะครับผม อันนี้จะเขียนว่า ที วี สามสาม อี นะครับ ที วี สามสาม อี แล้วก็ฐานครับ นี่ ลิงก์กันนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปประกอบกันหน่อย ตอนนี้ตัว อ่า รูจะอยู่ตรง ตรงขาทางนี้นะครับ ด้านในนะครับ ก็ใส่เข้าไป อ่ะ ได้ละ เสร็จปุ๊บ เอาฐานมาใส่ครับ เขามีหมุดนะเพื่อนๆ ต้องระวังนิดนึง เพราะว่ามันเล็ก ขาเขาเล็กเนี่ย มันจะชอบหลุด อ่ะ ใส่ไปใหม่อีกที โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวไปดูกันครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการรีวิวของเรานะฮะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Just Toy ด้วยฮะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม คลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ